The Rsiam Presented by HILUX REVO สนับสนุนหลักโดย HILUX REVO ร่วมด้วย
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ผมวีเจจ๊อบจี้ครับผม
ผมวีเจเก่งกี้ครับ
และแน่นอนครับ นี่คือปฏิบัติการทั่วไทยตามหาศิลปินหน้าใหม่สู่สังกัดค่ายเพลงอาร์สยาม ใน The Rsiam Presented by Hilux Revo วันนี้ครับเราก็ยังอยู่กันที่ตลาดอู้ฟู่นะครับ
ไฮลักซ์รีโว ที่นี่
ที่จังหวัดขอนแก่นนี่แหละนะฮะซึ่งเป็นสถานที่ที่เราเนี่ยจัดการประกวดนักร้องนะในรอบแสดงสดกันนะครับ
ครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับไปคุยกับนักร้องนะฮะที่เข้าประกวดกันนะครับว่าเขามีการเตรียมตัวมีการฟิตซ้อมยังไงกันบ้างครับ
ครับ พร้อมแล้วตามมาเล
ไป
ย ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ลุยเข้าไปในงาน The Rsiam Presented by Hilux Revo กันนะครับแหม่ต้องบอกว่าบรรยากาศก็คึกคักมากๆเลยนะครับ เพราะมีพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่น ให้ความสนใจมาร่วมงานกันอย่างท่วมท้นเลยนะครับ ภายในงานก็มีกิจกรรมมาร่วมสนุกกันเพียบเลยละครับ ส่วนวันนี้จะมีนักร้องท่านใดมาแสดงให้เราได้ชมกัน เอาเป็นว่าเราไปพบกับพวกเขากันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมยุรินทร์อรัญญวาทค่ะ ชื่อเล่นไวโอลินมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
และนี่ก็คือน้องไวโอลิน นางสาวมยุรินทร์อรัญญวาทสาวน้อยตาโตอายุ 20 ปี กำลังเรียนอยู่ปี 2 ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ครับ
ที่บ้านมีวงดนตรีครอบครัวค่ะ ก็คุณพ่อเล่นอิเล็กโทนค่ะ แล้วก็คุณแม่ร้องเพลง คุณพ่อก็เคยเล่าให้ฟังนะคะว่าตั้งแต่อายุประมาณแบบ 3-4 เดือนก็นอนอยู่ข้างเวทีนะคะ พอหนูเริ่มโตขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เริ่มร้องเพลงจริงจัง คือสลับกันพ่อแม่ลูก 3 คนเนี้ยค่ะ
สองรุมหนึ่ง ฉันโดนจับตรึงแล้วย้อนบ่อบึงที่มันมืดมน
ต้องบอกเลยว่าน้องร้องดีแล้วค่ะ แต่ว่าระวังเสียงหลบนิดนึง พี่ยิ้มเข้าใจเพลงนี้มันต้องใช้อารมณ์ แต่ว่าเราสามารถที่จะ movement ได้อีก
ก็ได้อยู่ทีมโค้ชพี่ยิ้มอาร์สยามก็ตื่นเต้นด้วย เพราะว่าไม่เคยเห็นตัวจริงพี่เขาพอมาเจอตัวจริงพี่เขาอัธยาศัยดีค่ะ แนะนำเรื่องการร้องเพลงการอยู่หน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะพยายามเอาความเป็นตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะโชว์ให้กับท่านคณะกรรมการ แล้วก็ท่านผู้ชมได้เห็นในตัวหนูค่ะ
เอาเป็นว่าได้รู้จักน้องไวโอลิน ลูกทีมของยิ้มอาร์สยามกันไปแล้ว มาที่ลูกทีมของน้องครีมอาร์สยามกันบ้างดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ น้องโอปอค่ะ จิรวรรณศรีสาวแห่ค่ะ อายุ 19 ปีค่ะ มาจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ
และนี่ก็คือน้องโอปอ นางสาวจิรวรรณศรีสาวแห่ สาวสวยเสียงดีอายุ 19 ปี จากจังหวัดหนองบัวลำพู ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดอุดรธานีครับ
ค่ะที่ชอบร้องเพลงก็เพราะว่าชอบไปนั่งเล่นที่หลังบ้านนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงเพลงมา มีความสุขอะค่ะ ได้ฟังเสียงเพลงทีนี้ก็คิดว่าอยากลองทำเหมือนเขาดูว่าเราจะทำได้ไหม ทีนี้ก็มีการประกวดอยู่ที่หมู่บ้าน แต่ตอนนั้นก็ตกรอบค่ะ ก็ไม่คิดอะไร ไม่คิดว่าการแข่งขันคืออะไร เพราะว่าเป็นเวทีแรกของเราค่ะ หลังจากนั้นก็ประกวดมาเรื่อยๆค่ะ จนมาถึงเวทีนี้ค่ะ ก็เป็นเวทีที่ ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ ตั้งแต่ประกวดมา
เธอที่ทำให้ใจ ซึ้งคำว่ารัก รักฉันรักตั้งแต่แรกเจอ
เพลงที่จะสื่ออารมณ์ได้คือรอยยิ้มเท่านั้น ให้ดูว่าเพลงนี้มันคือรางวัลจากฟ้าร้องให้มันดูยิ่งใหญ่ ใส่อารมณ์นิดอีกนิดนึง ร้องไปยิ้มไป
ได้มาเจอตัวจริงก็ เขินๆนะคะ แล้วก็ให้พี่เขาเป็นเทรนเนอร์ด้วยได้แนะนำอะไรหลายๆอย่างให้กับเรา ขอขอบคุณพี่ครีมมากๆค่ะ วันนี้นะคะก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
<laughs> และนี่ก็คือน้องโอปอ สาวน้อยหน้าตาน่ารักจากจังหวัดหนองบัวลำพูแม่ได้ยินน้องโอปออย่างนี้เทรนเนอร์อย่างน้องครีม อาร์สยามก็คงจะต้องยิ้มไม่หุบกันเลยนะครับเอาเป็นว่าในช่วงนี้ก็ใกล้เวลาที่ต้องขึ้นโชว์แสดงสดกันแล้วนะครับงานใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็ต้องขอจัดเต็มขอหล่อขอสวยกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ
ไวโอลินค่ะ ในรอบออดิชั่นที่ผ่านมานะคะ แต่งตัวธรรมดามากเลย ทุกคนคงจำไม่ได้นะคะ วันนี้แต่งตัวจัดเต็มมากเลยค่ะ ขนาดพ่อเดินมาเมื่อกี้นะคะ ยังจำลูกสาวตัวเองไม่ได้เลยค่ะ ก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากชาวจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็พี่น้องทั่วประเทศเลยนะคะ
แม่อ้อนสักขนาดนี้ยังไงก็ต้องช่วยส่งแรงใจให้น้องไวโอลินกันสักหน่อยแล้วนะครับและตอนนี้ก็ใกล้ที่จะขึ้นโชว์แล้วไม่รู้ว่าเทรนเนอร์อย่างน้องยิ้ม อาร์สยามจะ train อะไรเพิ่มเติมให้กับน้องไวโอลินกันอีกไหมครับเนี่ย
เป็นยังไงคะหลังจากที่เราฝึกซ้อมกันเมื่อเช้านี้
ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะ เพราะว่าได้เทรนเนอร์ดีๆคนนี้นี่เองค่ะ
นี่เห็นไหมไม่ต้องห่วงเลยนะคะเยี่ยมทั้งเทรนเนอร์ทั้งนักร้องวันนี้เราไม่ต้องกลัวใครนะคะเจอกันแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนึ่งคนคนนี้ คนที่ผิดหวัง ถูกหลอกหักหลัง จากคนไว้ใจ ถูกคนสองคน เขารุมสุมไฟ ถามหน่อยได้ไหม ทำไมใจร้ายเหลือเกิน สองรุมหนึ่ง ฉันโดนจับตรึงแล้วโยนบ่อบึงที่มันมืดมน ท้อใจ คน สีดำดังโคลนนี่หรือคือคน
บอกว่ารักฉันหนักหนา
การประกวดร้องเพลงล่ะประกวดมาเยอะไหม
ประกวดเยอะเหมือนกันค่ะ
ข้อดีของการไปประกวดร้องเพลงเนี่ยคืออะไร
ก็ทำให้เราได้กล้าแสดงออกค่ะ แล้วก็โชว์ความสามารถ แล้วก็ นำคำติชมของท่านคณะกรรมการนะคะ ไปปรับปรุงแก้ไขค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเงินรางวัลค่ะ
โอ้
ประเด็นนี่แหละฮะตรงนี้แหละ
ครับผม และสำหรับเวทีเดอะ อาร์สยามล่ะ ข้อดีมีอะไรแตกต่างบ้าง
ข้อดีของเวทีนี้นะคะ ก็เป็นเวทีที่ทำให้เราได้ไปสู่ฝันที่จริงนะคะ ก็คือการเป็นศิลปินอย่างเต็มตัวค่ะ แล้วก็ได้เป็นศิลปินของค่ายอาร์สยามคือค่ายใหญ่เลยค่ะ
เป็นยังไงล่ะครับสำหรับน้องไวโอลิน สาวสวยตาโต ลูกทีมจากทีมของน้องยิ้มอาร์สยามต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ เห็นสาวสวยกันไปแล้ว ก็ต้องตามด้วยอีกหนึ่งสาวสวยกันละครับ นั่นก็คือน้องโอปอลูกทีมของน้องครีมอาร์สยามนั่นเองครับ
โอปอนะคะจิรวรรณศรีสาวแห่ยังจำกันได้หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานนะคะ แตกต่างจากวันนี้มาก เมื่อวานนี้จะเป็นวัยรุ่นนิดนึงเซอร์ๆนะคะ วันนี้นะคะจัดเต็มค่ะ perfect ค่ะ เสียงพร้อมทุกอย่างพร้อมเทรนเนอร์พร้อมนะคะต้องทำเต็มที่นะคะ
แม่สวยซะขนาดนี้ไม่รู้ว่าน้องครีมอาร์สยามจะจำลูกทีมตัวเองได้ไหมครับเนี่ย
ที่สอนไปที่บอกไปโอเคไหมคะวันนี้
โอเคค่ะ
โอเคเลย ยังไงต้องทำให้ได้ รับรองว่าดีเดับดีกว่า2 รุม 1อุ้ยเจ้าของเพลงไม่ train เองนะ ยังไงก็ไม่ได้เชื่อสิยังไงคะสู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องชาวขอนแก่นนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ
เพราะพรหมลิขิต หรือวาสนา นำพามาเจอคนดี แค่เคยแอบฝัน แต่วันนี้ฉันได้มีฟ้าส่งเธอที่แสนดี ให้ฉันมีไออุ่นอีกครั้ง เธอที่ทำให้ใจ ซึ้งคำว่ารัก รักฉันรักตั้งแต่ แรกเจอ เพิ่งรู้คำว่าคิดถึงเมื่อวัน ห่างเธอ ใจไม่เคยพร่ำเพ้อ อย อย่างนี้
ตอนนี้น้องโอปอเรียนหนังสืออยู่หรือเปล่าครับ
เรียนอยู่ค่ะอยู่ปี 1ค่ะ
นอกจากเรียนหนังสือแล้วมีทำอะไรอีกบ้าง
ก็ที่บ้านขายผลไม้
ขายผลไม้
ใช่ค่ะ
สมมุติเนี่ยพี่เดินมา3คนเป็นลูกค้านะอยากจะให้น้องเนี่ยนะครับได้
โชว์ลีลา
โชว์ลีลาการขายผลไม้หน่อย
แบบสุดเหวี่ยงอ่ะ
คนอีสานนะคะ
ครับ
เอาฝาตาชั่งมาค่ะ เป้ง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 
เอามาเคาะ
โลเดอร์โดโลเดอร์มาดีเดอร์3 โลร้อย3 โลร้อยเท่านั้นแหละค่ะ
อย่างน้อยก็ดึงดูดแล้วแหละพอเดินเดินอยู่พอไปเป้งตกใจแล้ว
ต้องหันมามอง
เอาไปเลยเหมาหมดเลย
แล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยรักใครปลื้มใครก็เชียร์กันได้นะครับโดยการโหวตเข้ามานะฮะด้วยการส่ง SMS นะพิมพ์นะ R1 ถึง R9 นะครับแล้วก็ส่งมาที่ 4747700 นะครับทุกโหวตมีผลต่อการหาแชมป์ของเดอะอาร์สยาม
ถูกต้องนะ
แล้วก็บอกเลยนะครับว่าในรอบชิงชนะเลิศของเดอะอาร์สยาม Presented by Hilux Revo นะครับที่เราจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายนนะครับที่ MCC Hall เดอะมอลล์งามวงวานใครอยากจะไปส่ง SMS มาก่อนเลยนะครับพิมพ์ตัว R อักษรภาษาอังกฤษตัวเดียวเลยครับแล้วส่งมา 4747700
ต้องรีบหน่อยนะฮะ
ย้ำเลยนะพิมพ์ตัว R แล้วส่งมา 4747700 นะครับ
บัตรมีจำนวนจำกัดเท่านั้น
ด่วนๆเลย
ใช่แล้วนะครับผมนะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ The Rsiam Presented by Hilux Revo นะครับวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ
ครับผมเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สนับสนุนหลักโดย Hilux Revo ร่วมด้วย The Rsiam Presented by Hilux Revo.